สวัสดีครับ วันนี้เรามาสำนักงานเอกซาวด์ ออดิโอนะครับ อยู่บ้าน โคกเพชร ตำบลบ้านบัวอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสแวะมาเยี่ยมเยือนนะครับ มาดูผลงานที่เอกซาวด์ทำนะครับ วันนี้ก็จะมีงานรถแห่ครับ รถแห่กำลังขึ้นโครงอยู่ ครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดู กันในข้างในเลยนะครับ สวัสดีครับเอ็มออดิโอซาวครับ
ชีพซาว
ไปไหนนี่
ไปใส่เบ็ดครับ
กลับแล้วนะ โอ้ขอให้มันมานเด้อครับ ครับผม นี่ชุดของเอกซาวไว้รับงานนะครับ นี่มี4x4 น่าจะ4x4แค่นี้แหละ ครับสำนักงานเอกซาว มา อันนี้จะเป็นงาน เอามาแก้นะครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เดี๋ยวมีงานก่อนเดี๋ยวมาเร็ว
ใช่ไหมเงียบ อันนี้งานเอามาแก้เนาะ
เก้
แก้จากสภาพ 10% เนาะครับ มาสภาพ 100% นะครับ แต่ไม่มีภาพเก่าให้ดูนะครับ นี่ครับ ผลงานครับ ถือว่า ทำได้ดีมากครับ ยอดเยี่ยม ว้าว งาน สูตรอะไรนี่ BB
สูตรใหม่
BB ก็จะเป็นผลงานของช่างเอกนะครับ ตัวนี้ใบละ 1,800 ใช่ไหม
1,800 1,800
ใบละ 1,800 อุปกรณ์ก็จะ
ไอ้ตัวนี้เอาแต่ค่าเด็กเขาเอาไม้มาให้ไม่รู้เอาไม้อะไรมาให้นี่ไม้ก่อสร้างมา
เฮ้ยไม่ใช่ไม้เขากระโดงนี่
แต่ทำงานยากหน่อยไม้มันเประ
เออ
แต่มันก็ไม่เกินช่างหรอกแต่
ไม่เกินช่างหรอกช่างฝีมือขนาดนี้ครับ
มันจะเสียช่างนะ
อันนี้ถ้าเบ็ดเสร็จจริงๆก็ใบละ1,800นะครับก็จะมีอุปกรณ์ครบเนาะมือจับเหล็ก
มือจับเหล็ก
เพจสเปคคอน
บาร์แขวนสี่ชุดบาร์แขวนตัวหนึ่งกับร้อยน็อต
อ๋อชุดแขวนเหล็กตัดธรรมดานะครับ ตะแกรงก็ตะแกรงตัดเองเนาะตะแกรงรังผึ้งเนี่ย
รังผึ้งตัดเองพับเอง
อ๋อครับ งานเลยเยอะไหมช่าง
เยอะเยอะครับเยอะเหลือ21 นิ้วขึ้นรถแห่อีก
21 นิ้วขึ้นรถแห่
แต่ไม่ได้ขึ้นงาน
คันไหนครับ
คันนู้นแหละหน้าบ้าน
คันที่จะทำ
ใช่
คิดว่าจะเสร็จ เดือนไหน
ก็ รถแห่ก็ยังไม่รีบเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าของเขาว่าให้สวยทีเดียวค่อยออก
อ๋อให้สวยทีเดียว
งาน
ค่อยออก
แต่ตอนนี้คือครบแล้วแหละแหลมพวกตูดแหลมพวกปากแลเล่สั่งมาไว้เรียบร้อยแล้วรอลำโพง
โอ้หมายถึงว่าระบบเสียงนี่เตรียมไว้เรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อ
เตรียมไว้หมดแล้ว แต่ขอให้แต่รถสวยแล้วก็ขึ้นงานก็ขึ้นตู้ได้เลย
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
เพราะว่ามัน
ก็ อีกประมาณไม่กี่เดือนเนาะเร็วๆนี้เนาะ
ก็ตอนนี้เคลียร์งานแค่3 เจ้าก่อนแล้วก็หันไปลุยรถแห่เลยตอนนี้เสร็จแล้วเหลือแค่เจ้าเดียวแล้วก็2 3แต่ตอนนี้ก็เป็นของเราเองก็ไม่ได้ซีเรียส
ครับครับ อ๋อโอเคครับ ครับ อ๋อนี่
ตัวใหม่
อันนี้ของช่างเองใช่ไหม
เลยตัวใหม่เลยครับ
อ๋อ
ตัวนี้เป็น2ไร้แมทดอกแมทตู้แมทแหลม
อ๋อ
แมท network
คือแหลมสองปากเนาะ
2ไร้
สองได
ตัวนี้เป็นแหลม 8.9 ริกเตอร์จะอยู่หน้าบ้านนู่น
8.9 ลิตร
ที่ลองเสียงก็โอเคอยู่
ครับ
สำหรับไอ้นี่สำหรับชุดสไตล์แบบ งบ 4,000 up ใบพร้อมดังก็10,000 กว่าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวนี้ก็อยู่ที่ 3,700 3,800เกือบ 4,000 ตู้เปล่า
เฉพาะตู้เปล่า อ๋อครับ
ที่นัดทั้งหมดเลยตัวนี้
ทีนัด
ที่นัดทั้งหมด
ใครสนใจก็ติดต่อผ่านช่างเอกได้นะครับ
นี่ก็รอส่ง
<laughs> ครับ
ก็เตรียมลงสีตัวนี้เป็นปากโหลด
ครับ ปากโหลด
ตัวนี้เป็นปากโหลด
โอ้ ปากโหลด
ก็เตรียมก็ไม่น่าจะไม่เกิน5 วันนะ
ไม่เกิน5 วัน
ไม่เกิน5 วันจะส่งแล้วเพราะว่าตอนนี้มันเสร็จแล้วขัดไว้เรียบร้อยแล้ว ก็รอแค่รองพื้นจะรอไปอีกรอบนึง
แล้วอันนี้ใบเท่าไหร่
ตัวนี้ชุดแขวนโรงงานตกไปใบละ 3,400
3,400 ก็คืออุปกรณ์ครบเนาะ
3,400 อุปกรณ์ครบเลยตะแกรงปั๊ม
อ๋อ แกงความชุดแขวนโรงงานแล้วก็เพจสเปคคอน
3,400
พร้อมใช้งานเลยครับ
พร้อมใช้งานคือเอาไปต่อลำโพงก็เล่นได้
เออ เอาไปใส่ลำโพงก็โอเคมีอะไรอีกไหมช่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
ไป แนะนำรถแห่ได้ไหม
ค่อยรีวิวตอนเดี๋ยวจะให้มารีวิวตอนที่
<laughs>
power ใหม่มาด้วยก็ได้เดี๋ยวค่อยมาอีก2
อ๋อโอเค
วัน power ใหม่มาด้วยเพราะว่า
อีก2วัน
เดี๋ยวจะลองเสียง
เป็นตู้ชุดไหน
ชุดตัวนี้กับตัวกลางเก่าก่อน
อ๋อ
เอากลางตัวเก่าว่ามีงานแห่วันที่ 2 สร้างใหม่แล้ว
เอา power ชุดไหนเหรอช้าง 3 เฟส
สร้างใหม่เป็น แลบกรีน
แบบกรีน
มันไม่ใช่ว่าแลบหรอก EL Green
อ๋อ EL Green
ใช่
ใค
power จากฝั่งเรา
รก็ที่ว่าพอรู้ก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ผมกว่าจะศึกษามาหาได้เพราะว่าเห็นมัน
<laughs>
วัตต์กำลังขับวัตต์มันแรงก็เลยต้องหามาเพราะว่า4โอห์มที่
อ๋อ
8,000 ที่ 8,500 หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อ
EL
4 โอห์ม18,000นะโอ้ถือว่าเหลือเฟือเลยนะช่าง
เหลือเฟือครับเหลือเฟือ
อืม
แต่กลัวแต่ดอกเราเลยครับมันไม่ไหว
ไม่ไหวอืม
แต่ดอกเราก็เป็น voice 4.2
ครับ
ก็กำลังขับ channel ละ3สบายสบาย
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวมาฟังกันครับวันอีก power มาไม่เกิน2วัน
ไม่เกิน2วัน
ตอนนี้ว่าเข้าวันนี้แล้ว ไม่เกิน3วันก็คนส่งเนาะไม่เกิน3วัน
เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้มารีวิว
เดี๋ยวจะพามารีวิว
ครับแล้วก็จะพามาทดสอบระบบเสียงฟังเสียงกันนะครับ
ฟัง ชุด6x8
6x8 เลย
ของช่างเอก
อืม
เพราะว่า8x8ไม่ทันหรอก
<laughs>
ยังไม่ได้ลุยตู้เพราะว่าบางครั้งก็ลุยให้ลูกค้ามั่งอะไรมั่งเราก็ทำไม่ทันเนาะ
อืม
ตอนนี้บางทีก็ เดิน
งานก็เยอะเนาะบางทีรับงานหลายอย่างนะครับ
ไปข้างนอกบ้างงานเยอะ หลายอย่างหลายอย่างครับ
ครับ
BB ด้วยนะครับนี่ฝาก BB ด้วยตู้ BB มาดูเลยนะ
บีวี
สเปคนี้ใบละ 3,500
สเปคใบละ 3,500 นะครับ เป็นตะแกรงฉีกมือจับเหล็ก
อันนี้ฝุ่นนะครับฝุ่น
นะครับเพจสเปคคอน
เดี๋ยวเอาแม็กมาเช็ค
ใบละ 3,500 นะครับ
ใบละ 3,500
ตู้เปล่านะครับ
ฝากเลยเด้อครับผมไม้ภูเขาทั้งหมดเลยนะครับ
ไม้ภูเขาทั้งหมดเลย
ก่อนที่จะส่งงานก็เช็ดแม็กให้ลูกค้าทั้งหมดเลยเพราะว่ามันฝุ่นเราทำงานอยู่กับฝุ่น
ครับ ไม้ภูเขาก็มีเด้อครับยกเว้นไม้เขากระด้งครับ
เขาก็ดู
<laughs>
แน่นๆเลยครับ BB ตัวนี้เสียงตอบโจทย์
อันนี้ลึก80แล้วเนาะ
ลึก80หน้ากว้าง56
อ๋อกว้าง56ลึก80นะครับ
สูง
สูงก็ 80 โอเค
80เหมือนกัน
หมดแล้วเนาะมีอะไรอีกไหม <laughs> เอามีอะไรจะฝากถึง
ไม่มีเลยหมดแล้วครับหมดแล้ว
ท่านผู้ชมหรือลูกค้าไหม
ฝากลูกค้านะครับท่านใดที่อยากได้ตู้รากหญ้าหรือตู้ราคาแพงก็ทักแชทสอบถามมาได้นะครับทาง
<laughs>
หรือทักทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าทัก Facebook เอกซาวด์ ออดิโอบุรีรัมย์ก็ได้จะเป็นรูปคู่แฟนผมนะครับเอกซาวด์ ออดิโอบุรีรัมย์นะครับเป็นภาษาไทยครับ
ครับ
ก็ทักมาสอบถามได้นะครับมีหลาย หลายรุ่นนะครับรากหญ้าเริ่มต้นตั้งแต่ใบละ 2,500 ขึ้นนะครับตู้บีดแล้วก็เสียงกลางอยู่ที่เริ่มต้นที่ใบ 1,500 ขึ้นนะครับเพราะว่าเรา อัพตามเกรด ครับ ถึงจนถึงหลักหมื่นนะครับมีเช่นกันนะครับเอา
อืม
มาคุยกันนะครับท่านใดที่อยากได้นะครับก็ช่างคุยกันเองแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ